สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Mini World กันนะครับพวกผมจะเล่นซอมบี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบซอมบี้ที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันน่าจะอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันหน้าซอมบี้โคตรง่อยนะครับทุกคน หน้าซอมบี้โคตรง่อยแต่ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน เออขอบคุณที่เคลียร์ให้เพื่อน เพื่อนรักกัน love เฮ้ยกูจะแดกแม่งกูจะกินแม่งจะกินด้วย เป็นไงบอกอะไรบอกว่า เดี๋ยวเราลงมา กินเป็นนิ้วเราเลยโลกทั้งหลาย มึงก็ตอนที่โลกกินที่มึงไล่กัดคนนะ ฮ่า ว่ากูจะกัดมึงให้หมดเลยมึงบ้าเปล่ามึงไม่ได้กัดอะไรมึงแค่คนโง่ๆที่โดนกัดเฉยๆ กูจะได้โง่คนนึงมึงอะหรือเปล่า ไอ้ฮะ พ่อ ใจเย็นใจเย็น อันนี้ผมพูดเล่นผมพูดเล่น ผมพูดเล่น ถ้าพูดได้กู ไม่น่าหรอก เด็กมัน เรา พี่อะไรวะเนี่ย ไปแล้วตัดยา ยาเปล่า โลกอ่ะไม่ใช่ยา มันนะ แหมโดนตี อะไรอ่ะ SCP 939แม่งเลยไม่รู้เลย SCP 173 0 SCP 096โอ้แปลว่ามัน มีแต่ SCP นี่เหรอ เสียงแม่งจะหลุดมาเลยแต่กูโดนกัดแล้ว ไอ้พวกทหารบ้าแกรู้ แกคือพวกรักษาประตูใช่ไหม โดนยิงตายหมดซะ แล้วก็เกือบตายไง รู้สึกอะไรวะโอ้ยเกิดไม่ได้ ไม่ได้ รีบเข้ากันว้าตกใจ แล้วก็ตายไง แต่กูต้องเคลียร์ใหม่ เพื่อน ไอ้ยิงเราหน่อยเพื่อนไอ้ยิงช่วยเราหน่อย พวกเราแจกคนที่หมดแจกพวกมันให้มันร่วมใจกับเราเนี่ยมันไม่อยู่พวกเราทุกคน แกคือทหารของ SCP ไม่ใช่แล้วเนี่ย ยิงหัวอะไร ยิงแรงขึ้นด้วย ไปไหนดีวะ อุ้ย พวกเรา เราเป็นผู้คุมของ SCP ที่แห่งนี้ นี่มึงฆ่ากู กูจะแก้แค้น เหี้ย ยิงทิ้งเลย เอาปืนอะไรดีวะ ปืนนี้แล้วกัน เออ นี่อะไรอ่ะ ห้าเหรอ อันนี้เยอะยาว่ะ กูเจอละ ยารักษา กินไม่ได้ แต่สามารถกดได้ กดได้แค่สองครั้ง เพราะเรามีแค่นั้นแหละ นี่กล่อง ดูซิจะมีอะไรนะครับทุกคน พวกเราเจอของเลย เดี๋ยวเนี่ยเราแบบอด เราอดมามากกว่า 30 วันเลยนะ เออ ใช่ ใช่ เออ เดี๋ยวกูหิวโซมากเลย กูผอมก็ลงเป็นกระดูกแล้ว เออ เพื่อนกูเป็นก้างปลาเลยเพื่อน เนี่ยมันมีทหารตรงเนี้ย แต่เราไปไม่ได้วะเพื่อน เออ ใช่ หิวข้าว เดี๋ยวกูจะไปบอกไงว่ามึงไม่ต้องกิน เพราะมึงจะตายในอีกไม่ช้า เดี๋ยวกูเข้าไป เดี๋ยวกูจะบอกพวกมึงเองว่ามึงจะตายอีกไม่ช้าเพื่อน ออกมา พวกมึงจะตายอีกไม่ช้า มึงจะได้หายทรมาน หายดีเลย ไอ้พวกทหาร มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก พวกมึงแค่ซอมบี้โง่ๆ ทั้งที่เมื่อก่อนพวกมึงโคตรง่อยเลย โคตรง่อยอ่ะ เมื่อก่อนพวกมึงโคตรง่อย ตอนนี้มึงดูเท่ขึ้นเยอะเลยเพื่อน ภูมิใจเว้ย ตอนเมื่อก่อนมันก็ไม่เป็นสวิตช์นะ โอ้ย อยากให้เป็นเวอร์ชันเก่ามากกว่า แล้วมันจะออก แล้วมึงจะไปหาใคร มึงจะไปหาใครพวกว่า เชี่ย มาแล้ว เอ้ย อ้า กินนะ กิน มึงทำไม่ได้แล้ว ตกใจหมดเลย ตรงนั้นเหรอ มีบันได มีเชือกด้วย ตรงนี้ก็มีประตูเข้าได้ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ยาว่ะ ยา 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 เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ถ้ากูมองหน้ามัน มันจะไม่ทำอะไรกู โอ้ย มึงทำอะไรกู ช่วย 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 ไอ้นี่ โลกชัด เออ แล้วก็ตูมันแล้วมันจะมีอะไรปะ โอ้ ซอมบี้ กูวิ่งเลือดน้อยอยู่ เฮ้ย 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 เลือดเหลือ 20 เอง วิ่งเข้า ไม้หมด ก่อนดีกว่า ได้ก่อน ไอ้พวกหน่วย SCP ทั้งหลาย มึงโดนฆ่าหมดแล้ว มึงมีอาวุธชีวภาพเยอะกว่ากูนะ ถ้ามึงตายได้เนี่ย มึงนึกเลยว่าคนธรรมดากับหน่วยรบ SCP กระจอกกว่ากูอีก ต้องมีตัวอะไรปะ ก็ไม่มีว่ะ ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มียาไหม หมา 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 หมาไม่หน้าตา ทำไมหมาตัวสีน้ำ ทำไม SCP มันตัวสีน้ำตาลวะ มันต้องตัวสีแดงดิ เฮ้ย ไม่ตรงปกเลย ไม่ตรงปกเลย มันต้องน่ากลัวสยิวกิ้วกว่านี้สิ อันเนี้ย เนี่ย นึกว่าหมากลายพันธุ์ แทนที่มันตัวสีแดงๆ อะไรก็ไม่รู้เต็มตัว น้ำแดงเต็มตัว น้ำแดง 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 แกมันน่ารำคาญ ฉันจะลงไปจัดการพวกแกเอง แล้วมันเกิดใหม่ด้วยไง ตั้งกล้องกด SCP สยิวกิ้วมันก็น่ากลัวกว่านี้สิ นี่มันไม่ตรงปกนี่หว่า SCP เนี่ยมันตัวสีน้ำตาลนะ นึกว่าหมา เจ๊ว่ะ ธุรกิจใช่ไหม ช่วย มันกินกูไม่ได้แล้ว เพราะกูจะเอาลูกตะกั่วเข้าหน้าพวกแกไงล่ะ มันจะเอาลูกตะกั่วเข้าหน้าแก แก เอ้ มีร้านค้าด้วยแฮะ ไม่ใช่ร้านค้าเดี๋ยวมันร้าน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมากินไอ้โรคจิตนี่เร็ว มันเนี่ยมันจะยิงคน แล้วมันคนอะไร บ้าเหรอ ยิงทิ้งอ่ะ มึงก็มาให้หมดเลย นี่กูมีปืนนี่ด้วยไง มีปืนที่แรงที่สุดในเกมนี่ไง เจ็บกระสุนโคตรน้อยเลย เอ้ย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 เริ่มมาเยอะแล้ว เริ่มมาเยอะแล้ว เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ปล่อยยาให้มา เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ มาได้ไง โอ้ย มันตีหัว เข้าหัว โดนลูกตะกั่วหน่อยเป็นไง ลูกตะกั่วเข้าทีมีร้องอ่ะ เคลียร์ก่อน มันมีเต็มเลย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย จะอ้วกว่า จะต้อง นี่แน่ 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 โอ้ย โดนตี ทำไมแกไม่กัด ทำไมแกข่วน ไอ้นี่มันไม่ตรงปกนี่หว่า เอ้ย ปิดประตู เล่นทำแบบนี้ นี่ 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 โอ้ย นี่ นี่แหละ ยาวแล้ว ว่าไม่ใช่ละ ปิดประตูก่อน อุ้ย พังนี่ด้วย แล้วพังไง ใช้เป็นเหล็กมีปืน เอ้ย เอ้ย FBI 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 เฮ้ย กูจะกินมึง กูจะทำมึง กูจะทำส้ม กูจะจับมึงทำส้มตำ มึงจับกูไม่ได้หรอก กูจะจับมึงทำสิ กูจะจับมึงทำลาบก่อนนี่แหละ เฮ้ย อย่า เดี๋ยวกูจะจับพวกมึงทำลาบไปหมดเลย เดี๋ยวลาบปลากันเลย เฮ้ย อยากโดนตีนว่ะ โอ๊ย กูไม่อยาก อยากโดนตีนว่ะ อยากโดนตีนว่ะ เฮ้ย กูว่าแปลกแล้ว กูว่าแปลกแล้วเว้ย อยากโดนตีนเว้ย อยากโดนตีนผีว่ะ อยากโดนตีนผีว่ะ โดนตีนผีว่ะ อยากโดนกระทืบจนตายว่ะ อู้กระจอก โดนตีนผีเว้ยอยากโดนตีนผีตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยใจแอนใครอะ เฮ้ยใจแอนเฮ้ยใจแอนใจแอน กูเจอใจแอนที่ตามหาแล้ว ทำไมใจแอนทำไมในร่างกายแบบนั้นล่ะเพื่อน ใจแอน เฮ้ยทำไมในร่างกายแบบนั้น ฉันไม่สนหรอกฉันจะปีนหนีพวกแกโอ๊ยกูตีตัว เฮ้ย ยิงกูหน่อย ไม่มีใครช่วยยิงเลย ใจแอนนายเป็นไรไปนะ กลัวแล้วนะโดนลูกตะกั่ว หัวเข้าหัวแล้วตั้งหลายทีทำไมนายไม่ตายแล้วไม่ยุ่งกับนายดีกว่านายอันตรายเกินไป โอ้ยเจอยาด้วยครับเจอยาด้วยครับขอบคุณครับ แล้วไอ้ทหารมึงทำตรงนี้เนี่ย ไป กูจะหมดตัวตาเลย ตรงนี้มันมีสารพิษไว้ไอ้โง่มึงจะใส่ทำไมฮะ กูอยากใส่กูอยากเท่อะ มึงใส่หมวกธรรมดาไป ไอ้ทหารโง่ๆอย่างแกน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกมึงอะมึงข้ามไปดิมึงก็ได้โดนกิน กูไม่อยากโดนกิน โอเค มึงทำอะไรเนี่ย เออฉันจะมาเข้าห้องนี้ค่ะ มีซอมบี้อีกควาย เคยเล่น อะไรเนี่ย กูไม่กูมึงหรอกกูละ ไฟพวกนี้มันยืนหัวโดดไป อยากโดนกินว่ะกูได้เป็นร้อยอยากโดนกินเว้ย อยากโดนผีกินว่ะเออเจ๊ไปตูแม่งเลย ใช้ อะไร เอ้ยอยากโดน ขวดหน้าเว้ยอยากโดนขวดหน้าเว้ยโอ้โหกูโดนจริงเลยกูโดนจริงไงอยากโดนขวดหน้าอยากโดนกินด้วย ยาวว่าเสียง ไม่เสียง หืม อันใด ฮัลโหลมึงเลยป่ะ อ้าแกใครอ่ะ พวกเราคือ หน่วยรบจากอนาคตปี2149โอ้ยนี่มันอนาคตโอ้กูโดนยิง บ้า เฮ้ยพวกแกคือศัตรูของพวกเรา ศัตรูโอ้กูโดนยิงกูไม่ยุ่งเลยดีกว่า ฉันไม่ยุ่งกับแกหรอกแกปืนกาก ปืนกว่าไกลนี่อีก เออจริงๆด้วยมึงเรายังไม่เจอนี่เลยนี่หว่า เรายังไม่เจอ SCP-096 เลยอะ เฮ้ยกูเจอคนละ นี่ไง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  อาจจะแปะเข้าหัว แปะ อุ้ย กูโดนยิง รักษาตัวเองแป๊บ สยิวกิ้ว ไม่ตาย โอ้ ซากุระด้วย ต้นซากุระ แล้วก็จะมาที่ทำไม มันไม่มีอะไรเลยอะ เอ้ย กลับไปดีกว่า มันไม่มีอะไรประโยชน์ ไม่มีอะไรประโยชน์เลย แล้วไอ้พวกนี้มันมีหลายตัวได้ไงกัน เป็นไปไม่ได้ พวกนี้มันมีหลายตัวได้ไงกัน มันปกติมันต้องมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ สงสัยผู้หญิงคนนั้นคงปั้นเพิ่มแหละเนาะ สงสัยมีผู้ชายคนใหม่แล้วก็โดนฆาตกร โดนฆาตกรแล้วก็ปั้นใหม่อีกรอบ ก็เลยมีหลายตัวเนี่ย ตัวอะไรขาววะน่ะ กูจะซูมดู ตัวอะไรขาวๆวะน่ะ เอาไปไหนละ หาย เอานู่นไง สองตัวเหรอ โอ้ เจอหมาแล้ว เจอหมาแล้ว นี่เจอหมาแล้วเนี่ย กูเนี่ย กูเป็นอะไรกับหมาวะ กูเป็นอะไรกับหมา สงสัยกูเป็นเพื่อนกับหมามั้งเนี่ย เฮ้ย มาให้หมด กูอยากโดนตีนเว้ย เฮ้ย เร็ว มึงควรตีน เสียโฉมไปเลย ไอ้หมาวิ่ง ไอ้หมามันร่วมเกมนี่หว่า อันนี้มันไม่ควรกัดสวบเลย อันนี้ไม่กัดแต่มันสวบ ฉันเกลียดทาง โอ้ย ไม่ตายว่ะ กูยิงหลายนัด ตายแล้ว ตาย ฉันไม่ไปตรงนู้นหรอก แล้วมันเห็นกูแล้วไง มาดิ ไอ้นี่มันตาบอด ไม่เห็น ตาบอด พวกตาบอด นี่ตาบอดเหรอ ยังไม่ CP096 แต่มันตาบอด ว้าย ใช่ไหมเนี่ย มันยืนอยู่หน้า ไอ้กูต้องไปนะ ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ย ดูเนี่ย ยกไม่โดน เอ้ย มันกินกูแล้ว มันจะกินกูแล้ว กระเด็นไปซะ มึงจะหนีไปไหน แปะ มึงตีกูทีเดียวตาย นี่มึงตีกูทีเดียวตายก็ไม่ให้มึง เดี๋ยววิ่งนะ ไป ดึงดึง นี่คือโดนตีรัวเลยไง นี่คือโดนตีรัวเลย อ้าย เจ็บ เอ้ย กูเจอบันได เชอะ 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 กูรอดแล้ว รอดแล้ว เย้ ตายแล้วน่ะ พวกเราลืมกินมัน ไอ้นี่มันหนีว่ะ มันขี้โกง กูไม่ได้โกงเว้ย มันเรียกเอา ไม่ มึงโกง กูเอาตัวรอด ไม่ มึงโกง นี่ ไม่เชื่อฟังเลย ยิง ยิง โดนด้วยตะกั่วนะ โดนตะกั่วอำพันด้วย เออ ไอ้พวกสัมภเวสี เดี๋ยวแกโดนกระสุนอาคมเหรอ เป็นไง ยิง อื้อหือ ยิงกับเป็นมดเลย เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เออ เพื่อน เอา มึงตายยังไง กูยิงมึงไง กูจะเคลียร์ทางให้มันมากัด พวกมึงกัดกูไม่ได้ ไม่ใช่มันข่วน ไอ้พวกเนี้ยมันขี้เดียด มันข่วน มันเอาแต่ข่วน มันไม่ทำอะไรไปวันๆ มันเอาแต่ฝนเล็บ กูไม่ใช่แมว กูไม่ใช่แมว ไอ้พวก ไอ้ปีเบือก อ้าว หมามี หมาเข้ามา หมาเต็มเลย ไอ้หมา หมายิงทิ้งเลยเนี่ย หมาบ้า ไอ้หมาโรคจิต นี่ ตัวนี้อะไร กูแค้น กูแค้นตัวนี้ โอ้ย มึงไม่ตายวะ มึงไม่ตาย นี่ โอ้ กูยิงคนอื่นแล้ว ไอ้มันหันหลังไม่เห็นมันตาบอด นะ โอ๊ยไม่กลัว ไม่โทษเลยกระสุนกูหมดก่อนแล้วกูโดนตีไง รีบ save ก่อนดีกว่า โอ้โหมาอีกแล้ว ยาด้วย ลูกบ้านี่ไงเนี่ย เอฟกระโดดดีกว่า หมา หมา หมาบ้า ลุงวางไข่ใส่มัน ไอ้นี่มันจะวางไข่มันโรคจิตไปแล้ว เฮ้ยเราไม่กลัวแล้วเราจะวางไข่มันนี่มันเลยไอ้นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ ตัวข้างอะไรถึงเลยวะ ว้าย เห็น ไม่มีอะไร นี่หมาบ้า หมาสีน้ำตาล ไอหมาตีเชียไกลพันธุ์ โอ้อะไรเนี่ย กูอีเขาเนี่ย เออสบาย นึกไม่ได้ดิ ห้องนอนเหรอ ไม่เคยสำรวจเลย อะไรอ่ะชั้นนี้ เออชั้นนี้มี แต่กูไม่กลัวไงเขา หน้าเหี้ย พวกหน้าเฮียก เฮียกหมา โว้ย ไม่ได้นะ ตบอีก บึ้เฮ้ยพวกเราลุมยิงมันไอ้เนี่ย มันน่าเกลียดว่ะ กูจริงปะล่ะ ที่สับ damage เฮ้ยไม่ใช่กูอะแล้วที่มีสุดเก้ากว่ามันตีกูอีกแล้ว ทำเก๋ามันก็สู้กับกูต่อยตรงๆดิวะ กูต่อยตรงๆไงกูสู้จริงต่อยตรงๆไง นี่มึงเจอหมัดตรง เจอหมัดตรงหวาน ว่าทะลุไม่ได้ดิ ทำอะไรกูไม่ได้ดีไอ้บวกไอ้เบือกเอ้ย มันเกิดใหม่แล้ว ไม่อยากตั้งจุด เซฟใหม่ไม่ได้ นี่ก็ไม่ โดนยิง อันนี้มันไม่ตาย นี่ไง ตุง ทุบใหม่เลย ทุบใหม่ ทุบใหม่ อุ้ย อันนี้มันตีกู เลือกตีกู วิ่ง ยาก ยาก กูต้องรอด ซอมบี้อะไรก็ไม่กลัวหรอก กูต้องรอด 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 ไปถึงแล้ว ไอ้ย นะครับพี่ เย้ ดูมันตายอย่างสบายใจ ยิงมันดิพี่ โอเค ขอบคุณครับพี่ เย้ ชนะแล้ว เย้ นั่นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ผมเหนื่อยมากเลยครับ